เฮ้ยใครนอนบนเตียงใครนอนเปล อ๋อเธอนอนเปลนี่เอง
นี่ไง
ถังน้ำมันเอาไปไม่ได้
มานี่ มันไปไม่ได้หรอก ตอนนี้ของในตัวอาวุธอะมีอะไรบ้าง
ขวาน
ไล่มาให้ฟังสิ
ขวานอย่างเดียว
อย่างเดียว โอเค งั้นที่เหลือก็เอาเป็นหอกแล้วกันเพราะฉันรู้ว่านายน่าจะใช้เปลืองนะ
ฉันกำลังคาบหอก
ฮะเดี๋ยวหายไปไหนแล้ว
เออเสียงหลอนมาหาฉันละ
มานี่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 
สุขภาพจิต
หอกไม่ต้องคาบเอาหอกไม้ไผ่ดีกว่า
เอ้ยเจอไม้ไผ่ละ
เดี๋ยวคาบให้แล้วกันนะ
สอนฉันคาบหน่อย
ก็แค่หยิบมาเหมือนทำหอกปกติเลยอะแต่แค่ใช้แท่งยาวนะ
อ๋อ
ได้ไหม
ไม้ไผ่หาอันยาวอยู่ มีแต่อันสั้น อ๋อไม้ไผ่ยาวเห็นละ
ก็อันยาวที่แบกนั่นแหละเออ กดคลิกขวาแล้วก็กดประดิษฐ์ซะ เดี๋ยวตัดให้เพิ่ม ประเด็นคือเราจะเอากลับบ้านไปหาไปให้ทางนั้นไม่ได้อะสิเพราะไม้ไผ่ยาวมันต้องไอ้นี่อย่างเดียว
จิตฉันแย่แล้ว
มันต้องประดิษฐ์อย่างเดียว
จิตฉันไปอีกแล้ว
มานี่มานี่มานี่แล้วนึง รู้แล้วทำไมถึงจิตไอ้นี่บ่อยมึงไม่ค่อยดูตัวเนี่ยพี่ปิงเกาะตลอดเลยเนี่ยแม่ง เอาไปห่ออีกสองอันอะ
มนุษย์ปิงเกาะ
วี
ไม่คือจะบอกว่าพี่อะต้องดู พี่ต้องดูซ้ายล่างบ่อยๆเว้ยมันจะมีรูปไอ้นี่ขึ้น มันจะมีรูปไอ้ แว่นขยายขึ้นนั่นแปลว่าพี่กำลังโดนตัวอะไรสักอย่างแดกเลือดอยู่เพราะฉะนั้นหัดดูบ่อยๆซะจะได้ไม่ต้องมานั่งพะวงกับเรื่องจิตหลอน
โอเคเดี๋ยวทิ้งซากไม้เลยไหม
อ่าฮะ
เอาไม้ไผ่กลับดีกว่าเนาะ ทิ้งกิ่งไม้เล็กไหม
อืม เอองั้นเอาไม้ไผ่กลับแล้วกันเพราะว่าตัวหนูมันเต็มมาดิหนูไม่อยากเอาทิ้งอ่ะ
อืมอืมอืม
หนูพี่มันมีวิธีง่ายกว่านั้น
ทำไม
จริงๆมันมีวิธีง่ายกว่านั้นเยอะ
คือ
เวลาพี่เก็บ ไม่ที่ถ้าพี่เก็บไว้ในของอย่างเงี้ยเก็บไว้ในตัวอย่างเงี้ยพี่กดคลิกขวาแล้วก็กดทำลายทิ้งมันจะมีทำลายกองอยู่พี่เก็บก่อน อืม
โอ้ยตกใจ แย่จังเลย
โอ้ผีเสื้อ ทำลายเลยใช่ไหม
อืม โอเคยัง
โอเคละ ฉันคันคอ ใครมาเอือกออกอะไรวะ โอเค เรียบร้อย ท่อนซุงไม้ไผ่เราต้องเอาไปไหม
ถ้าคิดว่าจะแบกจนกว่าจะกลับถึงบ้านได้ก็เอาไปสิ
เอ็งจำทางกลับบ้านไม่ได้เลยตอนนี้ เอาไงต่อไม้ไผ่
แล้วแต่อยากเก็บก็เก็บ
เธอ ฉันไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปนี่ก่อน พาไปจุดข้างบนนี้ก่อนมาเร็ว
ฉันขอเก็บไม้ไผ่นี่หน่อย โอเค
มีขนนกไหมในตัว
ไม่มีเลย
อืมไม่เป็นไรมา
I'm not stupid. No.
เฮ้ย ผลไม้เก็บไปไว้กัน
นี่ไงที่กองน้ำไม้ไผ่
อือฮึก็ได้แล้วนี่ไงไอ้นี่แล้ว ก็เป็นคนเช็คเมื่อกี้แหละ
เธอตอกอะไรอ่ะ
ยา
อุ้ยนี่สมุนไพร
เผื่อคนแถวนี้มันไปโดนงูกัด
อันนี้อะนะ ทำไมฉันตอกไม่โดนเลยอะ หรือมันคนละอันวะ
มันอันนั้นตอกทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยนี่บ้านใครอะ มีอะไรเต็มเลย
คนเผานั่นแหละ อันนี้ธนูอ่ะเผื่ออยากได้ แต่มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่หรอก
โอเค อุ้ยกระเป๋าฉันเต็ม ฉันต้อง
ก็ขอพิกัดอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเก็บธนูพี่
เอ่อ สี่ห้าเอ4532
โอเคได้
<coughs>
45 32
นี่ใช่ไหมยา
เอ่อเห็นดอกมันไหม
ใช่
สีแดงอะดอกแดงๆฝอยๆมันคือยาเอาไปต้มมันจะได้เป็นยาแก้ไข้
ฉันอยากได้ยา
แต่มันจะมี
แก้ประสาทร้อนตอนนี้
ไม่แต่มัน
My mind yet.
ยาแก้ประสาทหลอน มันมียาเพิ่มไอ้นี่อยู่เนี่ยแป๊บหนึ่งนะ
หลอนประสาทเออจอมปลวกไม่ใกล้
ขอ นึกก่อน
มีต่อมีแตนไหมเนี่ย
อืม
อุ้ยฉันต้องกินละ ฉันกินอันนี้ดีกว่า โอ้
มีคนง่วง
เรากลับบ้านกันยัง
ขอ เดี๋ยวพากลับขอประดิษฐ์ของแป๊บนึง
ฉันสำรวจไป ไอ้คนป่ามันร้อนประสาทฉัน
เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไร บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ดูแลตัวเองดีๆโอ้ยท้อละ
เดี๋ยวฉันสำรวจปิงกัน มีอะไรติดหรือเปล่า
ปิงกับแผลอะหลักๆอ่ะจะเป็นพวกสองอย่างนั้นแหละที่จะทำให้จิต ที่จะทำให้สุขภาพจิตลดอ่ะ
โอ้ ลำบากจริงชีวิตติดป่า
อืม
อยู่คอนโดก็ดีอยู่แล้ว เอ้ยฉันหิวน้ำ
หิวน้ำก็กิน
ฉันลืมเอาน้ำใส่นี่เดี๋ยวฉันลงไปกินน้ำก่อน
45 32ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ฉันดื่มน้ำกัน
No, bad idea.
อุ้ยดื่มแบบสกปรกแล้วกัน มันต้องกินจริง
เอากินเห็ดส้มแกมีเห็ดส้มไหม
ๆมีกิน อุ้ยฉันว่ายน้ำเป็นแล้ว
อย่าอยู่ในน้ำนานนะน้ำนี้มีปลาปิรันย่า ตอนนี้น้ำหนักในตัวนายเท่าไหร่
41.1.8
มีของอะไรที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นไหม ดอกไม้แห้ง
ฉันมีใบไม้แห้งกับหิน
ใบไม้แห้งอย่าทิ้งแต่หินนะเอาทิ้งไปเลย
กระดูก กระดูกอะ
กระดูก กดเก็บอะ กดขี้ขวาแล้วกดเก็บอะ
โอเค ฉันเก็บละ ฉันเคลียร์กระเป๋าละเหลือ38เฮ้ยฉันจะตายอีกแล้วฉันต้องการท่าเรือ ท่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดิน เกือบแหละ
แทงกันเองได้ใช่ไหม นกเขา
มันแทงกันเองไม่ได้แต่
เฮ้ยได้ลูกธนูด้วย
นาย ลูกธนูกูเอามา
<laughs>
<laughs> สักทีเหอะพี่
เอาลูกธนูไปอยู่ไหนวะ
ฮะ
เอ้ยฉันจะสลบแล้ว ฉันไม่น่าเดินถึง
อีกแล้วเหรอ
ฉันง่วงแล้ว
ไปไปนอนไปนอนมานี่มานี่
ทันไหมเนี่ย
ทันวิ่งไปนู่นอะข้างหน้าไอ้ตรงท่าเรือที่เดิมอะวิ่งไปเลย
You're never gonna make it home back. You will die. Need to rest.
อุ้ยไม่น่าทัน ทันไหม
อีกแล้วเหรอหาเรื่องอีกแล้วเหรอ ก็ก่อนหน้านี้บอกให้นอนเต็มแล้วไม่ใช่เหรอทำไมลดไวจังอะ
ฉันน่าจะใช้พลังงานเยอะ
ไม่เกี่ยวหรอกนี่ก็กดวิ่งตลอดไม่เห็นเป็นไรเลย
อุ้ยถึงดีวะฉันไม่อยาก
เป็นแผลแล้วไม่ยอมรักษาไม่ก็โดนปิงดูดอีกอะดิ
ดูแลตัวเองไม่เป็นเลย
หนักใจวะแก
อยู่ในป่า อุ้ยจะถึงละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เธอเตรียมปลุกฉัน
อะไรอย่าบอกนะว่าล้มอะ
เรียบร้อย
หมดสติ
เออ แล้วนี่ไม่ได้วิ่งตามด้วยนะประเด็นนะ ยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวดูให้
อ๋อ ได้สติแล้ว ถ้าเธอไม่มาฉันคงแย่
บอกให้ยืนอยู่เฉยๆหันตามทำไมเนี่ย ไม่มีแผลขึ้นใช่ไหมไปนอนไป
I can't try.
แย่มากเลย
Go back.
โอ้นอนสักพัก
อย่าลืมหยิบหนอนมาด้วยนะ
โอ้ฉันฟื้นละ
ตายแล้ว
เอาไงต่อ ต้มยำแมว
เดี๋ยวพาไป ล่าจระเข้ล่าเสร็จแล้วค่อยกลับ
ได้ได้ เฮ้ยมีเบียร์ เอาปะ
เออ
มาฉันจะไปดูเธอล่าจระเข้แล้วกัน เราจะเอาเนื้อมันใช่ไหม
อือหือ
เอาไปขายให้ท่านปู่เลย ปู่ตามหาเนื้อจระเข้อยู่ เฮ้ยมีหนอนเอาหนอนแมลงหรือหนอนอะไร
หนอนแมลงดิ
โอเคกระดูกเธอต้องการไหม
กระดูก ไม่เอา
อุ้ยฉันเพิ่งจะเห็นแสงธรรมชาติ
ลก
จ้ะ
ไป
อืม
I haven't lost my mind yet.
ล่าจระเข้
โหครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ยปิงปิง เฮ้ยกดผิด <laughs> จะกดหยิบปิงกดปลาหอก
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก็เสียหอกอีก ถ้าเสียอีกต้องเดินมาเอาไกลเลยนะ ไม่พามานะรอบหน้าจะปล่อยให้มาคนเดียวถ้าตายก็เดินมาเก็บของเอาเองแล้วกัน
จำทิศกัน จำทิศกัน53 <coughs> อุ้ย นก มีนกด้วย เธอจะล่าจระเข้เหรอ รอจระเข้ใช่ไหม
อืม
มันจะอยู่ในขี้เลนเหรอเฮ้ยอุ้ยฉันตก
ลองไปยืนอยู่แถวๆนั้นดิ
แถวไหนอะ
อืมตรงโขดหินนะ โขดหินอันใหญ่ๆข้างหน้านั่นแหละ ไม่ใช่ด้านซ้าย
เนี่ยนะ
อ่าฮะ
กลัว
เดินไปยืนอยู่บนนั้นอะ ไม่มีอะไรหรอก
เอ๊ะฉันเห็นปลานะ
นะถ้านาย อยากลงไปเอาก็เอา
<laughs>
จระเข้มันไม่อยู่ในน้ำ มัน เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำไง
อยู่ไหนเอ่ยจระเข้ วิ่งแต่
ไม่เป็นไรหรอกฉันแค่จะบอกว่าถ้าโดนหนักๆสุดก็จะอาจจะเจอแบบฉันก็ได้นะโดนสปอนอัดหัวแล้วแดกแขนแล้วหมุนติ้วๆแล้วก็ตาย
มีคนหอนให้ฉันด้วย
อ่าถือว่าแจ่ม
Easy
สติลดอีกแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ลดเท่าไหร่
อืม
ฉัน
ขี้เกียจล่าแล้วอะกลับดีกว่า
กลับบ้านกันดีกว่าวะ มันไม่ออกไหมฉัน มันน่าจะกลัวฉันแหละ
<laughs>
จ้าพอคนเก่ง
<laughs> เดี๋ยว
ชอบความซ้ำเติมของสองคน
เดี๋ยวเธอไปทางไหนซ้ายหรือขวา
ไม่บอก กลับเอง
อุ้ย
ฉันจะสอนวิธีให้นายดูทิศเพราะงั้นกลับเอง
You'll never get back.
อุ้ยมีคนอำประสาทฉัน
อุ้ยเหี้ย
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
โดน เสือแดกสิครับรออะไรอะ
เรียบร้อย
เท่าไหร่นะ45ใช่ปะ 45ทิศอะไรวะเนี่ย
เท่าไหร่นะขออีกทีหนึ่งสิ
45
เกอะ
ฮะ45 32
โอเค ดีดีนะเก็บผ้าพันแผลไปเยอะ
โอ้ ตายแล้วกู
ติดสถานะเลือดออกอีก
เก็บใบตองแล้วกัน
จะใส่น้ำไงให้ได้เยอะ
ใบตองคราฟไงได้บ้างเนี่ย
ใบตองเออ
คราฟกันเลยเอ้ย
เดี๋ยวค่อยสอน
ฉันต้องการใช้มันตอนนี้
กลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวสอนแต่ตอนนี้ เออเราอาจจะวูบสักที่ไหนที่หนึ่งก็ได้นะเพราะว่าเรา
51
รู้สึกปวดหัวมากเลย
50บ้านน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ฮะ
สี่ห้า
สี่สิบ 45 32
สามสิบสอง
ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ
หลุดไป26อะไรของคุณเนี่ย
ไปสักไกลเลยอะเราอะ
ใช่ไงมาท่าเรือดิ คนละ map กันด้วยซ้ำมั้งนะเกือบเกือบจะคนละ map เลยอะ
ฉันหลงทางกับเพื่อน
เอ้ยไม่ใช่คนละ map พูดผิดไอ เออช่างมันเถอะ
ตัวอะไรอ่ะ ฉันหลงทางกับเพื่อนฉันต้องกลับให้ได้ ฉันต้องกลับ
กลับไม่ได้นะมันก็เรื่องของนายฉันไม่สน
เออมีตัวอะไรวะ อุ้ยหมูป่า ไอ้เหี้ยคนป่ามึงอย่าอำกูดิกูกลัว
ไม่เป็นไรถ้าเจอคนป่าก็จะได้เสียง
เอ้ยฉันเจอเธอแล้ว
คนร้องเพลง
ไม่น่าเดินมาให้มันเจอเลย
<laughs> ฉันเดินทางกับเพื่อน
ขอคาบคบเพลิงก่อนดีกว่าวะกันเสือไม่ไหวละ
เฮ้ย
วางดิ
ฉันไม่มีฉัน
กิ่งไม้อะวางให้ดิ
ทิ้งไปหมดละ
อ่า
ฉันทิ้งกิ่งไม้ไปหมดละ ฉันหากิ่งไม้กัน
กิ่งไม้เล็กอะนะ
ใช่ อุ้ย หมูเอาไหมเอาไงกับหมูดิเอาไหม
ไม่จะบอกว่า ไม่แล้วประเด็นคือ
นี่ไงกิ่งไม้
ทิ้งกิ่งไม้เล็กทำไม
ก็ฉันจะไปใส่ไม้ไผ่
รู้ไหมว่าไม้ไผ่มันใส่แค่ช่องกิ่งไม้ มันไม่ได้ใส่ช่องกิ่งไม้
โอ้เที่ยงคืนแล้ว
ใช่เที่ยงคืนละ
เดี๋ยวฉันจะกลับไป save ละรอแป๊บนึง
I haven't lost my mind yet.
รอกัน
แถวนี้มัน มีที่นอนอยู่ เนี่ยข้างหน้าโรงงานฝิ่นอ่ะ
เฮ้ยเสือเสือ
ใช่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
สู้กับมันไปนะเพราะฉันจะตายแล้ว
เฮ้ย
ถ้าตายก็มีเป็นข่าวดีนะนายจะได้กลับไปอยู่ที่บ้านไงล่ะ นั่นแหละข่าวดี
นี่ไง